กกนะบ่
น้ำพลังงานแสงอาทิตย์เพิ่นน่ะเด้
ใส่สวนกก
นั่นละปนกันกับบักม่วงกับบักเมียงสวนคุณอำเภอ
โอ้พอใจแหน่งามตัวนี้แม่
งามเหมือนว่า
พิซซ่าเฮ็ดเอาบ่เป็นเขาเฮ็ดให้ยังได้เห็นบ่
คนขี้แข้งปุ๋ยไม่ใช่แล้วเราบ่ลงการลงทุน เป็นบ่ลำไยปีที่เราว่าบ่ใส่สารปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติมันว่า
เนี่ย เป็นตอนซ่อนได้เฮ็ดได้
มันว่าหาเลี้ยงเอามันบ่แก่คักคือ
วันนี้เราจะมาหักข้าวโพดหวานนะครับ ข้าวโพดหวานกำลังแก่พอดีเลย งามมาก ข้าวโพดหวานอร่อยมาก คนงานหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย คนงานของเราก็คือ คุณครูอุ้มนะครับ
คนงานนั่นแหละมีนั่นแหละแล้วหนูหัก
เลือกเอา คุณครูอุ้มกับคุณนายลักษณ์
เอาเข้ามาดิเข้ามาใน
ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานเนี่ยต้นโห เนี่ย สองฝักเลยต้น นะครับ คุณครูอุ้มเนี่ย เคยหักข้าวโพดหรือเปล่าเนี่ย
นี้อันไหน เหลือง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 
ข้าวโพดหวาน เอาฝักแน่ใดหรอก
ก็ได้หมดแล้วแหละแต่ว่า ได้ออกมันอันนึงมุมแล้ว
ทางนี่ก็สิบ่ได้อยู่บ่ได้บ่เนี่ย
ได้แต่ว่ามันหุ่มมันบ่หุ่มมันบ่งามเลย
เอาได้แหน่สิบ่ จะได้บ่ล่ะฮักหลาย
พ่อผ่านทัน ฮะ
ฮะ
พ่อไป
อ๋อ
ไปนะ
อีกนะจากสี่หกฝักก็ได้ฝากหลายคน ลูกโน้นบ่เอาบ่
โอ้หนูไหนดูสิ
ฝักใหญ่ๆเลย
ฝักใหญ่ๆ
ต้นหนึ่งมันมีสองฝักตัวนี้เห็นบ่ ยายแหน่เราสิมาหักย่ำได้ละหรอก
อันมันปลูกความกันหักมันนี่แหละทวนหุ่นแต่ว่าอันนี้มันอันนั้นมันแดงก็ มันว่ามันไม่มันแจกหักมันไม่ว่าหาในตลาดก็ได้ แล้วก็หาอีก2-3 มื้อเลย
งามมาก ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวาน เอาไปต้มไป พอละใส่ซาเล้งกลับเลย วันนี้เอาไม่เยอะเอาของฝากเฉย
นี่ไม่ใช่
ของฝาก ไหวไหมเนี่ยซาเล้ง
ไปถึงแล้วหยุดยานะนี่
กลับรถเดี๋ยวรถก่อน เที่ยงนา
หนูจะถ่ายรูปให้
ขึ้นได้บ่
หนูให้หนูถ่ายวิดีโอนี้ให้
ไป
เอาบอกกล้องนะคะ หนึ่งสองสามมีมองกล้องโอเค โอเค
ติดไหม ต้องลงก่อนนะ
ไม่รู้
ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้หลุมหลุม ร่องลึกมากนะเนี่ย
นี่มันเป็นร่อง
ระวังระวัง ขึ้นไหวไหม
ไม่
ขึ้นไหวไหมซาเล้ง หลุม โอ้โหไหวไหว ไหวอยู่